หลังจากที่มีดโดนน้ำจากการลับมาแล้วนะครับ การทาน้ำมันลงบนใบมีด ถือว่าเป็นการป้องกันสนิมได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนี้เราก็จะทำการสต็อปคมนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ compound compound คือเป็นน้ำยาขัดโลหะนะครับ กับแผ่นหนังนะครับ เราก็ทำการถู compound ลงบนแผ่นหนังนะครับผม ถูให้ทั่วนะครับผม การสต็อปคมเนี่ยวิธีการเหมือนกับการลับมีดเลย แต่จะต่างกันตรงที่ว่าเราจะไม่สวนคมนะครับ เราจะลากใบมีดผ่านหนังตามคมนะครับ ทำมุมทำองศาเหมือนกับการลับมีดทุกอย่างเลยนะครับผม ทั้งด้านเรียบและด้านเอียงของใบมีดนะครับ การสต็อปคมเนี่ยเราสามารถทำได้เรื่อยๆในระหว่างการตัดหนังนะครับ คือตัดไปแล้วมีดไม่คมเราก็สต็อปคมได้นะครับ คือเราไม่ต้องกลับมาลับกับหินบ่อยๆนะครับ ผมทำการทดสอบใช้มีดตัดกระดาษนะครับ จะเห็นได้ว่ามันตัดได้ลื่นและง่ายแตกต่างกับตอนที่เราลองตัด มีดที่แกะออกจากซองนะครับ ความคมระดับนี้พร้อมที่จะตัดหนังได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตัดหนังกันนะครับ วิธีการจับมีดสำคัญนะครับ จับมีดให้มั่นและให้กระชับมือนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้จับสูงมากนะครับ เพราะมันทำให้การ control มีดยากนะครับ แล้วกดมีดลงไปลากลงเบาๆตรงๆนะครับ เราจะได้เส้นตรงจากการตัดแบบนี้นะครับ การตัดเส้นตรงเนี่ยผมจะทำมุมมีด กับแผ่นรองตัดอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศานะครับ เป็นองศาที่ให้เส้นตรงได้ดีนะครับ แล้วถ้าเราต้องการจะตัดโค้งเนี่ยให้เรายกมีดขึ้นนะครับ ให้มันชันขึ้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศานะครับ การตัดโค้งเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองตัดเส้นโค้งให้ดูนะครับ โดยการทำมีดอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศานะครับ สังเกตดูนะครับ อ่า จะเห็นว่ามันโค้งได้ง่ายขึ้นนะครับ เทคนิคการใช้มีดเนี่ยเราต้องทำการฝึกจนอยู่มือนะครับ เพราะว่าแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่ชินและคุ้นเคยกับมีดทรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราลองมา ฝึกทำการสไกด์ด้วยมีดญี่ปุ่นนะครับ การสไกด์คือการปาดให้บางนะครับ ผมเติมคมเล็กน้อยนะครับ ผมเพื่อเพิ่มความกริบให้กับมีด วิธีการสไกด์เนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมก็จะปาดมีดเบาๆครั้งแรกเพื่อเป็นแนวในการที่เราจะปาดนะครับ อาจจะห้ามิลหกมิลก็แล้วแต่นะครับ และครั้งที่สองเราก็ลงมีดให้แรงขึ้นนะครับ มันก็จะขาดเป็นลักษณะที่ เฉียงออกไปนะครับ อ่าแล้วเรามาลองสกายพวกสายเข็มขัดดูบ้างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ วางมีดนอนๆแล้วกดแล้วดันออกไปนะครับ เราก็จะได้หนังที่บางเป็นแนวเฉียงนะครับ ครับผมทั้งหมดก็คือการใช้มีดญี่ปุ่นนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลย ขอแต่เราเข้าใจมีดวิธีการใช้และการลับคมนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ